สวัสดีค่ะอยู่กับไพ่ป๊อกเด้งกับอีแหละ Channel เหมือนเดิมนะทุกคนค่ะอ่ะรอบนี้เราขอเป็นเจ้ามือแล้วกันโอ้โห ขอไปห้ารอบพี่ฝั่งตรงข้ามก็โดนไปห้ารอบโอ้โหพี่เขาได้เป็นเจ้ามือค่ะทุกคนอุตส่าห์เตรียมทุนหนาๆมาเพื่อเป็นเจ้ามือโอ้โหไม่เป็นไรค่ะเป็นลูกค้าไปก่อนละกันเอาวันนี้กับทุนหนาๆนะคะเพราะว่าจะมาเป็นเจ้ามือค่ะกับทุน ห้าพัน รอบแรกเปิดมาหกอัดสามใจมาลูกโอ้โหหกแต้มหกธรรมดาด้วย ถ้าเป็นหกเด้งมันยังพอแบบเออชื่นใจหน่อยเนาะอ่ะรอบนี้เราไม่จั่วไพ่นะคะทุกคนค่ะ มันจะช้าหน่อยนะคะเกมอ่าป๊อกเด้งค่ายนี้นะคะค่อนข้างที่จะช้านะคะใครที่ชื่นชอบเกมไพ่ป๊อกเด้งนะคะน้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยนะคะทุกคนค่ะฝากครั้งแรกหนึ่งร้อยบาทถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ค่ะฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะจ๊ะใครที่สนใจก็ จิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยหรือว่าแจ๊ะแจ๊ะ แอท บี เอ็ม เจ็ดเก้าเข้ามาโอเค รอบแรกเสมอเจ้าไปจ้ะ มารอบนี้ไม่ได้ไม่เสียทุกคนค่ะรอบแรกเปิดมาถือว่าโอเคเลยไม่ได้ไม่เสียนะคะ ตอนนี้เราเล่นที่ทุนขั้นต่ำห้าสิบนะคะทุกคนทุนต่ำสุดเอ้ยไม่ใช่สิลงเดิมพันต่ำสุดอยู่ที่สิบบาทนะคะทุกคนค่ะน้องเล่นอยู่ห้องห้าสิบนะ มาค่ะรอบนี้ มารอบนี้เราจะเปลี่ยนค่ายเล่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะถ้าน้องเบื่อค่ายนี้น้องก็จะไปค่าย เอ็ม ที มาเปิดมา สี่ขาโอ้โหสามเด้ง ดึงหกมาได้ไหมอะหกข้าวหลามอะ ขอหกข้าวหลามมาหกเป็นเก้าสามเด้งเลยขอหกข้าวหลามมา เขาจะเป็นไพ่เอ้ยเขาจะเป็น <laughs> เขาจะเป็นเจ้ามืออยู่ห้ารอบนะคะทุกคนค่ะ มาขอหกข้าวหลามขอสามขาเอ้ยติ่งมาหนึ่งสวยงามค่ะแปดสามเด้ง เอาเจ้ามือบอดค่ะทุกคนค่ะรอบนี้กำไรฉ่ำเออไปทดแทนกับรอบที่แล้วได้เลยนะเนี่ยอารอบนี้บวกขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะตีได้ขึ้นมา ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก เสียใจอะอยากเป็นเจ้ามืออะทุกคน มารอบนี้เล่นไปอีกค่ะรอบที่สามค่ะทุกคนค่ะรอบที่สาม มา ป๊อกเก้าสองเด้งไปเลยไว้หกอัดสามโอเคอู้หูอัดสองป๊อกแปดสองเด้งทุกคนได้ป๊อกแปดสองเด้งเจ้ามือจะกี่แต้มก็แล้วแต่อย่าป๊อกละกัน ขออย่างเดียวว่าอย่าป๊อกอ้าวเจ้ามือไม่ป๊อกค่ะทุกคนค่ะเจ้ามือไม่ป๊อกจ้า มาเอ้ยเน็ต เน็ตอบตอบตอีกแล้วอ่ะ เอารอรอเจ้ามือแล้วก็รอขาอื่นๆนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเขาจั่วไพ่กันนะ ใจเย็นๆนะคะแต่ฉันไม่ใช่คนใจเย็นไงประเด็นน่ะ อ่ะเจ้ามือตัดสินใจจะจั่วหรือไม่จั่วอ่ะรอบนี้รอบสุดท้ายไหมทุกคน เป็นรอบสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้น้องจะมาเป็นเจ้ามือดีกว่าทุกคนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมาเป็นเจ้ามือดีกว่า ต้องเอาทุนเท่าเดิมนี่แหละ วันนี้เราจะไม่ถอนทุกคน จะเอาทุนเท่าเดิม พรุ่งนี้เผื่อได้เป็นเจ้ามือ เย็ดเคเจ้ามือเจ็ดแปดเก้าทุกคนเราป๊อกเรารอดค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนกำไรมาสามร้อยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ จะมาเป็นเจ้ามือค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า